สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำNectarine and blueberry cobbler กันนะคะ เป็นขนมหวานที่นิยมทานในอังกฤษแล้วก็อเมริกานะคะ ตัวของ cobbler เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะคะ ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นผลไม้เชื่อมนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็ จะโปะไปด้วยบิสกิตนะคะ กรอบๆ เวลาทานด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความแบบกลมกล่อมหอมๆละมุนละมุนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำตัวของส่วนผลไม้ก่อนนะคะ ผลไม้ที่อ๋อยใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Nectarine แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ รวมกันเนี่ยประมาณ 1 กิโลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ โรยไปทั่ว น้ำตาลอ๋อยใช้ทั้งหมดก็คือเศษ1/2ถ้วยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปนะเพื่อให้ส่วนผสมของเราเนี่ยมันมีความข้นขึ้นนะคะ วานิลาค่ะ 1 ช้อนชา เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ น้ำมะนาว 1 ลูกนะคะ แล้วก็เปลือกมะนาวนะคะ ขูด 1 ลูกค่ะ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมมะนาวไม่เป็นซีซีไปเลย ก็นับเป็นลูกสะดวกดี คือเราจะให้มีความแบบเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ใส่น้ำมะนาวลงไปเนี่ย เพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องที่ให้มีความเปรี้ยวนิดๆแล้วเนี่ย ตัวของน้ำมะนาวเนี่ยเขายังจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับไม่ทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยพอเย็นตัวลงเนี่ยมันจะกลายเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกนะคะ ทุกอย่างรวมกันเลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่ ถ้วยที่เราจะนำอบอีกทีหนึ่งนะคะ ถาดอบว่าขนาดประมาณ 13 คูณ 9 นิ้วนะคะ ตัว Nectarine เนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะนะคะ ซึ่งจะไปทางลูกพีชประมาณนั้น เพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกัน สูตรนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าอ๋อยใช้ Nectarine เนี่ยเยอะ เพราะว่าอ๋อยซื้อ Nectarine มาแล้วมันเปรี้ยวค่ะ คุณผู้ชมอ๋อยเลยมาทำอย่างนี้ซะเลย ผสมกับบลูเบอร์รี่ เพราะว่าอยากจะให้ได้เป็นสีม่วงๆมันจะสวยดีนะคะ ตัวของ Nectarine คุณผู้ชมจะปอกเปลือกหรือว่าไม่ปอกก็ได้นะคะ ตรงนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำตัวของบิสกิตกันค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาทำตัวของบิสกิตกันนะคะ บิสกิตวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นตัวของบัตเตอร์มิลค์บิสกิตนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำบิสกิตเนี่ยคุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะคะ ที่อุณหภูมิ 190 องศาค่ะ แป้งนะคะอ๋อยใช้ทั้งหมดก็คือ 735 กรัมค่ะ เยอะนิดนึงเนาะ แล้วก็ตัวผงฟูนะคะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมส่วนผสมตรงนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ตัวของส่วนผสมของเหลวนี่อ๋อจะใช้บัตเตอร์มิลค์นะคะ 2 ถ้วย ถ้าคุณผู้ชมหาซื้อบัตเตอร์มิลค์ข้างนอกเนี่ยไม่ได้ สามารถทำเองได้นะคะ ก็คืออ๋อยมีคลิปไว้ถ้าคุณผู้ชมอยากดูให้ละเอียด คุณผู้ชมใช้นมเนี่ย1ถ้วยต่อน้ำส้มสายชูเนี่ย1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้ตัวของบัตเตอร์มิลค์มา แต่ว่าต้องรอทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมีความข้นและหนืดประมาณนี้ค่ะ ผสมกับน้ำผึ้งค่ะ เศษ1/4ถ้วย ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตรงส่วนนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาทำตัวบิสกิตแล้วนะคะ เนยคุณผู้ชมใช้เนยเย็นจัดนะคะอ๋อยแนะนำให้คุณผู้ชมหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะทำขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยให้ complete เสร็จหมดนะคะ เราถึงค่อยนำเนยออกมาทำเนยอ๋อยใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 230 กรัมนะคะ เป็นเนยจืดค่ะ คลุกเนยเลยค่ะ ให้ผสมกับแป้งให้ทั่วนะคะ คุณผู้ชมต้องให้เนยกับแป้งเนี่ย คลุก ให้มันกระจายอย่างนี้นะคะ อย่าให้เนยเขาติดกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็บีบบี้เนยเนี่ยให้เป็นแบนอย่างนี้นะคะ ให้ตัวเนยของเราเนี่ยสัมผัสกับแป้งเนี่ยให้ทั่วนะคะ บางท่านอาจจะแบบว่าขี้เกียจใช้มือบี้นะคะ ก็จะใช้ตัวของที่สับเนยก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน การที่เราบี้ตัวเนยเนี่ย ให้เป็นลักษณะอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้ตัวของบิสกิตเราน่ะมีความเป็น crumble นะคะ ได้เยอะขึ้น ตัวของแป้งเนี่ยจะมีเนยเนี่ยแทรกอยู่ได้ทั่วนะคะ test ดูว่าใช้ได้หรือยังนะคะ โดยการที่ กำอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยก้อนอย่างเงี้ยคือได้แล้วนะคะ ก็พอได้เลย เดี๋ยวเราจะนำของเหลวเราเนี่ยใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาจะใช้มือแล้วนะคะ โอเคค่ะ ผสมจนเข้ากันได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือ เขาไม่ค่อยติดโถแล้วนะคะ ดูลักษณะร่อนออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่บนหน้าตัวของคอมโพสเราเลยนะคะ ใส่เป็นก้อนขยุกขยุยอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องประณีตค่ะ เสร็จทีนี้ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทาไข่ไปบนหน้าของตัว cobbler เราก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีสีสวยเนาะแล้วก็ไม่ให้หน้าของบิสกิตเนี่ยไหม้เกินไปนะคะ ใช้ไข่1ฟองนะคะ ตีแล้วก็ทาไปบนหน้าเลย เสร็จแล้วโรยนะคะ น้ำตาลไปข้างบนหน้าเลยค่ะ พอดีของออยเป็นน้ำตาลที่แบบว่าเกรดละเอียดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้น้ำตาลแบบเกรดใหญ่ๆก็จะสวยไปอีกแบบนึง เสร็จแล้วนำเข้าอบเลยค่ะ ที่อุณหภูมิ 190 องศา เรียบร้อยแล้วค่ะNectarine and blueberry cobbler ของออยนะคะ ใช้เวลาอบทั้งหมดนี่ก็คือ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งไว้ตรงนี้นะให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ตักดูนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ cobbler ก็อุ่นๆนะคะ เดี๋ยวมาตักดูนะคะว่าข้างบนเนี่ยจะกรอบยังไงแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะฉ่ำยังไงนะคะ นี่ค่ะออยจะบอกว่าออยหอมมากตอนนี้ คุณผู้ชมเห็นเนื้อบิสกิตไหมคะ ฉ่ำมากค่ะ